สวัสดีครับ นี่คือ TANIN Podcast วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ของโลกมาคุยกัน เรื่องที่ทำให้สหรัฐกับยุโรปปวดหัวพร้อมกัน และทำให้นักเศรษฐศาสตร์หลายคนถึงกับร้อง เอาแล้วไง เพราะล่าสุดจีนสร้างสถิติใหม่ของโลก ดุลการค้าทะลุ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คือขายของออกไปทั่วโลกเยอะจนเงินไหลเข้าประเทศแบบล้นๆ รอยเตอร์สรายงานว่าแค่ สิบเอ็ด เดือนแรกปีนี้ก็ หนึ่งจุดศูนย์แปด ล้านล้านดอลลาร์แล้ว และ เอ พี ก็บอกว่าเดือนพฤศจิกายนเดือนเดียวเกินดุลกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ โอ้โห เดือนเดียวนี่รวยกว่าหลายประเทศทั้งประเทศอีกนะ แต่สิ่งที่ทำให้โลกช็อกยิ่งกว่าคือ จีนทำแบบนี้ได้ทั้งๆที่โดนสหรัฐขึ้นภาษีแบบจัดหนักต่อเนื่อง ตั้งแต่ยุคทรัมป์ อ้าว แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง สหรัฐกะจะบีบให้จีนเจ็บ แต่จีนกลับขายดีขึ้นเฉย ฝั่งยุโรปก็เครียดไม่แพ้กัน เพราะสินค้าจีนโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้า เทคโนโลยีพลังงานสะอาดกำลังตีตลาดยุโรปจนบริษัทท้องถิ่นร้องระงม อี ยู เลยเริ่มเตรียมมาตรการโต้กลับกันแล้ว นี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขเศรษฐกิจ แต่มันคือสงครามชิงความเป็นที่หนึ่งของโลกในศตวรรษนี้เลย เป็นการปะทะกันแบบไม่ใช้ปืน แต่ใช้ภาษี ใช้นวัตกรรม ใช้พลังการค้า และเราประเทศไทยก็หนีแรงสั่นสะเทือนนี้ไม่พ้น แล้วความจริงอีกด้านคืออะไร จีนแข็งแกร่งจริง หรือแค่เก่งการส่งออกแต่ในบ้านกำลังแย่ สุดท้ายใครจะขึ้นเป็นเจ้าโลกใบนี้ วันนี้เราจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย สนุก ชัด มีเหตุผลและตรงไปตรงมา กับเรื่องที่หลายคนไม่ทันเห็นหลังตัวเลขสวยๆเหล่านี้ พร้อมแล้วไปฟังกันครับ เอาล่ะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายให้ชัดว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ที่พูดไปนั่นคืออะไร แล้วจีนไปถึงได้ยังไง จุดเริ่ม ดุลการค้าจีน พุ่งทำสถิติใหม่ ข้อมูลล่าสุดจากศุลกากรของจีน ในช่วง สิบเอ็ด เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเดือนพฤศจิกายน จีนทำดุลการค้ารวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปด ถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดหก ล้านล้านดอลลาร์ ยู เอส ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่จีน ทะลุหลักล้านล้านได้ จุดเด่นคือในเดือนพฤศจิกายน alone ส่งออกพุ่งขึ้น ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า หลังจากที่เดือนก่อนหน้านั้นคือตุลาคม เคยลดลงเล็กน้อย ส่วนการนำเข้า imports เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แค่ประมาณบวก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แปลว่าจีนขายออกเยอะ แต่ซื้อเข้ามาไม่มาก ถึงตรงนี้คือสาเหตุที่ทำให้ดุล มันเบ่งจนทะลุ พูดง่ายๆ คือ จีน ส่งของออกไปทั่วโลก แต่ซื้อกลับมาน้อยมาก เงินไหลเข้าประเทศแบบล้นๆ กลยุทธ์จีน เปลี่ยนเกมเพื่อหนีภาษีปลักขยายตลาด หลายคนอาจสงสัยว่า แต่สหรัฐขึ้นภาษีจีนหนักนี่นาทำไมจีนยังขายดี ตรงนี้คือสูตรที่จีนใช้ ตลาดสำคัญแบบเดิม สหรัฐอเมริกา ยอดส่งออกไปลดลงชัดเจน ราว ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์เทียบปีต่อปีในเดือนพฤศจิกายน แต่ จีนไม่ได้ยอมแพ้ บริษัทจีนรีบเบนเข็มส่งออกไปยังยุโรป เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ออสเตรเลีย แอฟริกา ละตินอเมริกา เพื่อชดเชยยอดที่หายไป สินค้าที่เป็นเรือธงส่งออกดี เช่น รถยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ โซลาร์เซลล์ อิเล็กทรอนิกส์ สินค้าอุตสาหกรรมมวลมากส่งไปทั่ว ใช้ต้นทุนต่ำ ราคาน่าสนใจเครือข่ายโลจิสติกส์ทั่วโลกเป็นจุดขาย คือ จีนไม่ได้ตั้งตารอแค่ตลาดเก่าอย่างอเมริกา เขาเดินหน้าหาตลาดใหม่ เหมือนนักมวยที่เปลี่ยนคู่ต่อสู้ ทันทีที่โดนถลุง ทำไมของถูกราคาดีถึงช่วยจีนได้ ค่าเงินหยวนเมื่อเทียบจริง ๆ มีแนวโน้มอ่อนค่า real effective exchange rate เท่ากับทำให้ของจีนถูกกว่าสำหรับประเทศอื่น ช่วยให้สินค้า export แข่งขันได้ง่ายกว่าเดิม บวกกับโครงสร้างผลิต โรงงาน ห่วงโซ่อุปทานที่จีนสร้างไว้ยาวนานทำให้ต้นทุนการผลิตถูก เมื่อนำมาบวกกับราคาส่งออกที่แข่งขันได้ ก็จีนขายร้อย ต้นทุนอาจแค่ สิบ สรุป จีนไม่ได้ใช้แค่โชคช่วย แต่มีกลยุทธ์ บล็อก โครงสร้างพื้นฐาน บล็อกการส่งออกแบบแม่นยำ ผลรวม ตัวเลขก็ว่าโหด แต่เบื้องหลังที่จริงโหดยิ่งกว่า ยอดส่งออกรวมเดือนพฤศจิกายนพุ่งถึง ยู เอส ดี สามร้อยสามสิบ จุดสาม พันล้านดอลลาร์ ขณะที่นำเข้าราว ยู เอส ดี สองร้อยสิบแปดจุดหก พันล้านดอลลาร์ ส่วนต่างมหาศาล สะท้อนภาพจีนคือโรงงานโลกโดยแท้จริง ดุลการค้า หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดหก ล้านล้านดอลลาร์ใน สิบเอ็ด เดือน เทียบกับดุลปี สองพันยี่สิบสี่ ราว ยู เอส ดี เก้าร้อยเก้าสิบสองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ ขยับขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทั้งที่เจอสงครามการค้าและภาษีแรงๆ สรุปความจริง จีนทำสถิติใหม่ด้านดุลการค้า เกินดุลทะลุหลักล้านล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรก สำเร็จเพราะจีนรีบเปลี่ยนตลาด ไม่ฝากอนาคตไว้ที่สหรัฐนี่ตลาดเดียว กลยุทธ์ต้นทุนต่ำ ราคาถูก เครือข่ายส่งออกทั่วโลกยังแข็งแกร่ง แต่นี่เป็นเพียงภายนอก ตัวเลขอาจดูสวย แต่ภายในจีนยังมีความท้าทาย
โอเค ทีนี้หลายคนน่ะสงสัยว่าขนาดโดนสหรัฐเก็บภาษีนำเข้าแรงแล้ว จีนยังส่งของออกทะลุ ทำไมถึงไม่ยอมให้เจ็บ ทำไมกลับรอด แถมยังได้ดุลการค้าเพิ่ม มาดูเหตุผลจริง ๆ กัน หนึ่ง. ตลาดส่งออก รีบเปลี่ยนคู่ค้าไม่พึ่งสหรัฐแล้ว ตามรายงานล่าสุด ถึงแม้ว่าการส่งออกจีนไปสหรัฐจะตกถึงลบ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบปีต่อปีในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า แต่จีนไม่ได้ยอมแพ้ กลับเบนเข็มส่งออกไปยังตลาดอื่นอย่าง ยุโรป เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ออสเตรเลีย แอฟริกา ละตินอเมริกาแทน โดยหลายภูมิภาคมีอัตราเติบโตส่งออกจากจีนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ผลก็คือ ยอดส่งออกโดยรวมของจีนยังขึ้นบวก ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย ในเดือนพฤศจิกายน แม้สหรัฐดิ่ง และรวมแล้วดุลการค้าทะลุ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เหมือนโดนแฟนทิ้ง แต่จีนเดินเข้าไปจีบคนใหม่ทันที จนยอดขายไม่สะดุด สอง. สินค้าที่ขายได้ จีนมีต้นทุน ราคา โครงสร้างที่ได้เปรียบ จีนมีฐานการผลิตขนาดใหญ่ โครงสร้างห่วงโซ่อุปทานครบ และต้นทุนผลิตที่ค่อนข้างต่ำ ผลิตภัณฑ์ที่ออกจากจีนตอนนี้ไม่ใช่แค่ของราคาถูกทั่วไป แต่รวมถึงสินค้าเทคโนโลยี อี วี แบตเตอรี่ เซมิคอนดักเตอร์ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ พลังงานสะอาด ที่ตลาดทั่วโลกต้องการ ทำให้แม้มีภาษีสหรัฐก็ยังขายได้ดีในตลาดอื่นทั่วโลก เท่ากับว่าจีนไม่ได้แข่งแค่ราคาถูก แต่แข่งโครงสร้าง บวกความพร้อม บวกเทคโนโลยี บวกสินค้าหลากหลาย ทำให้มีโอกาสอยู่รอดในสมรภูมิการค้าโลก จีนเป็นเหมือนโรงงานโลกที่ปรับตัวไว ไม่ใช่แค่ขายของถูก แต่ขายของที่คนทั่วโลกต้องการจริง ๆ สาม Diversification และ Global South Pivot เอเชีย ยุโรป โลกใต้ มีงานวิเคราะห์จาก เอส แอนด์ พี Global ระบุว่าในยุคที่สหรัฐขึ้นภาษี บริษัทจีนและผู้ส่งออกจีนหลายแห่ง หันไปมองโลกใต้ Global South อาเซียน แอฟริกา ละตินอเมริกา เป็นตลาดแทน สร้างระบบการค้าขนาดใหญ่ในภูมิภาคเหล่านี้ วิธีนี้ช่วยลดการพึ่งพาตลาดสหรัฐ และลดแรงเสี่ยงจากสงครามการค้า สร้างกระจายความเสี่ยงแบบแท้จริง เหมือนคุณลงทุนหลายที่ไม่ใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว ถ้าตะกร้าแตกก็ยังมีตะกร้าอื่น สี่ ค่าเงิน เงื่อนไขภายในจีน และเศรษฐกิจโลกที่ต้องการของถูก นักเศรษฐศาสตร์หลายท่านมองว่า จีนยังได้เปรียบในเรื่องต้นทุนผลิต บวกค่าแรง บวกค่าเงินจริงที่อ่อน ทำให้ราคาสินค้าจีนเมื่อขายต่างประเทศ ถูกและแข่งขันได้แม้ถูกภาษีหนัก นอกจากนี้เศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะประเทศที่มีรายได้น้อยปานกลางกำลังต้องการของราคาประหยัด นี่คือโอกาสทองของจีน ห้า Made in China สองพันยี่สิบห้า และทะลุ Over Capacity การผลิตที่พร้อมเสมอ โครงการ Made in China สองพันยี่สิบห้า ที่จีนผลักดันในช่วงหลายปีทำให้จีนมีศักยภาพในการผลิตสินค้าเทคโนโลยี และอุตสาหกรรมหนักได้อย่างแข็งแกร่ง แม้เผชิญแรงกดดันภายนอก และในขณะที่อุปสงค์ภายในจีนยังไม่กระเตื้องมากนัก จีนเลยต้องพึ่งพาการส่งออกเป็นแกนหลักทำให้ความพร้อมผลิต บวก output เยอะ บวกตลาดกว้าง เป็นสูตรที่รอดทุกวิกฤต
โอเค พอจีนส่งออกทะลุล้านล้านคนทั่วโลกก็ต้องหันไปมอง แล้วประเทศอื่นเขาเลิกหลับตาแล้วนะ ยุโรปสหรัฐเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้มาดูกัน หนึ่ง. ปฏิกิริยาจากสหรัฐ ภาษีบวกมาตรการกดดันยังไม่เลิก แม้จีนจะทะลุ ยู เอส ดอลลาร์หนึ่งล้านล้านดุลการค้า สหรัฐภายใต้รัฐบาลปัจจุบัน ยังประกาศใช้มาตรการภาษีต่อสินค้านำเข้าจากจีนอย่างต่อเนื่อง หรือ tariff และยังคงมีแรงกดดันในระดับสูงต่อจีน ตามรายงานล่าสุดแม้จะมี truce ชั่วคราวที่สหรัฐจีนเคยคุยกัน แต่ผลคือจีนหันไปขายของที่อื่นนอกตลาดสหรัฐแทน ทำให้การส่งออกไปอเมริกาลดลงเกือบ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ผล
สหรัฐอเมริกาอาจไม่เจ็บหนัก แต่บริษัทนำเข้าสายห่วงโซ่อุปทาน supply chain ที่พึ่งจีนโดยตรง ได้รับผลกระทบ ต้นทุนสูง ต้องปรับเส้นทาง หาทดแทนวัตถุดิบหรือชิ้นส่วน สหรัฐอาจตั้งป้อมไว้ แต่จีนส่ายสะโพกเปลี่ยนตลาด ซึ่งบางที นโยบายภาษีอาจไม่ใช่คำตอบเดียวอีกต่อไป สอง ยุโรปเริ่มสะสมความกังวล ตำแหน่งทางเศรษฐกิจ และอุตสาหกรรมโดนกดดัน ส่งออกของจีนไปยุโรปพุ่งขึ้นอย่างชัดเจน เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ยอดส่งออกไปยุโรป พร้อมกับหลายตลาดนอกสหรัฐ โตอย่างมีนัยสำคัญ ทำให้จีนดึงส่วนแบ่งตลาดโลกไปเยอะ ฝั่งยุโรปเริ่มพูดถึงมาตรการ Buy European หรือปกป้องอุตสาหกรรมยุโรป เพราะกลัวว่าสินค้าราคาถูกจากจีน โดยเฉพาะสินค้าเทคโนโลยี อี วี พลังงาน และอุตสาหกรรมหนัก จะตีตลาด และทำให้โรงงานยุโรปสูญเสียงาน และความสามารถในการแข่งขัน ตัวอย่างเช่น ผู้นำบางประเทศ เช่นฝรั่งเศส เริ่มออกแถลงการเตือนว่า ดุลการค้าที่เอนแบบนี้ ยั่งยืนไม่ไหว ถ้ายังปล่อยให้จีนได้เปรียบเรื่อยๆ ยุโรปเริ่มรู้สึก ถ้าปล่อยจีนมากไป เดี๋ยวอุตสาหกรรมเราได้เขวี้ยงเกรียน สาม สัญญาณป้องกัน ปรับยุทธศาสตร์จาก อี ยู สหภาพยุโรปกำลังพิจารณามาตรการตอบโต้ เช่น กฎ Anti-Dumping Anti-Subsidy ภาษีนำเข้าพิเศษสำหรับสินค้าบางประเภท และจำกัดการพึ่งพาจีนในห่วงโซ่อุตสาหกรรมที่สำคัญ เช่น เทคโนโลยี วัสดุหายาก เซมิคอนดักเตอร์ พลังงานสะอาด แต่ที่ชวนคิดคือ ความสัมพันธ์ทางการค้า การลงทุน และ supply chain มันซับซ้อนมาก ยุโรปหลายประเทศยังพึ่งจีนเรื่องวัตถุดิบ เทคโนโลยี และการผลิตขั้นกลางขั้นต้นน้ำอยู่เยอะ นั่นแปลว่า อี ยู ต้อง balance ระหว่างปกป้องอุตสาหกรรมในบ้าน กับไม่อยากทำให้ราคาสินค้าแพง เพราะถ้าขึ้นภาษีหรือบีบจีนมากไป อาจกระทบผู้บริโภค ประชาชนทั่วไป และส่งออกยุโรปเอง ยุโรปเดินสายบนเชือก ถ้ากระโดดแรงเกิน เดี๋ยวตกรูดทั้งระบบ สี่ ผลรวม โลกอุตสาหกรรมกำลังเข้าสู่สมรภูมิใหม่ ไม่ใช่แค่สงครามภาษี แต่เป็นสงครามชิงตลาดคน เทคโนโลยี โซ่อุปทาน จากสงครามการค้าในอดีต ตอนนี้กลายเป็นการแข่งขันยุทธศาสตร์แบบครบวงจร เทคโนโลยี พลังงานสะอาด อี วี เซมิคอนดักเตอร์ โลจิสติก ทุกอย่างคือสนามให้จีน ยุโรป อเมริกาแย่งชิง ยุโรปกับสหรัฐอาจไม่อยากตอบโต้โดยใช้ปืนภาษีอย่างเดียว แต่ใช้นโยบายอุตสาหกรรม การสนับสนุนบริษัทในประเทศ การควบคุมเทคโนโลยี และสร้าง supply chain ทางเลือก แต่ถ้าจีนยังส่งออกหนัก และพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง จุดเปลี่ยนอาจไม่ใช่วันนี้ อาจเป็น ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า ที่โลกต้องยืนอยู่กับจีนเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นี่ไม่ใช่แค่สงครามการค้าแล้ว แต่เป็นสงครามชิงอำนาจทางเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และอุตสาหกรรมระดับโลก สรุป สถานการณ์ตอนนี้ของยุโรปและสหรัฐ สหรัฐยังใช้ภาษีและมาตรการกดดันจีน แต่จีนปรับสายส่งออกไปตลาดอื่นได้สำเร็จทำให้สหรัฐไม่เจ็บคนเดียว ยุโรปเริ่มกลัว สินค้าจีนราคาถูก บวกเทคโนโลยีแข็ง เท่ากับแย่งตลาด บวกกดอุตสาหกรรมในบ้าน อี ยู กำลังชั่งน้ำหนัก อยากปกป้องอุตสาหกรรมตัวเอง แต่กลัวผลย้อนกลับต่อผู้บริโภคและซัพพลายเชน โลกอุตสาหกรรมกำลังเข้าสู่วิกฤตการแข่งขันยุทธศาสตร์แบบใหม่ พร้อมเปลี่ยนสมดุลอำนาจเศรษฐกิจโลก
ฟังมาทั้งหมดเหมือนจีนจะเทพสุดใช่ไหม แต่ตัวเลขสวยๆ ด้านนอกก็ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างในประเทศจะดีไปหมดหรอกครับ จีนกำลังมี สาม ปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ตัวเลขดุลการค้า ปัญหา หนึ่ง อัตราการใช้จ่ายในประเทศยังอ่อนแอ คนจีนจำนวนมากยังรัดเข็มขัด เพราะความไม่มั่นใจเรื่องอนาคตเศรษฐกิจ กำลังซื้อในประเทศยังฟื้นเต็มที่ รัฐต้องดันส่งออกชดเชย ถ้าส่งออกสะดุด จีนจะหนาวสั่นทันที สื่อวิเคราะห์ชี้ว่า หากจีนไม่เพิ่มความต้องการภายในประเทศเพียงพอ ความไม่สมดุลนี้จะกลายเป็นจุดเสี่ยงต่อการเติบโตในอนาคต ขายโลกได้ แต่ขายบ้านตัวเองไม่ค่อยได้ เศรษฐกิจแบบนี้อยู่บนขาข้างเดียว เดินไกลๆลำบากนะครับ ปัญหา สอง อสังหาริมทรัพย์ บาดแผลลึกที่ยังไม่หาย บริษัทอสังหาใหญ่หลายราย พังหรือจอพัง ตลาดบ้านชะลอ ตร่อง คนไม่กล้าซื้อ ความมั่นใจของประชาชนลดลง หลายสื่อชี้ว่านี่คือแรงกดทับ ต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจจีนที่ยังแก้ไม่จบ และการหันไปพึ่งส่งออกมากขึ้น ก็เป็นผลมาจากปัญหานี้ด้วย จีนผลิตของขายทั้งโลกได้ แต่ยังรักษาหลังคาของเศรษฐกิจในประเทศไม่ค่อยไหว ปัญหา สาม ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศตึงเครียด ยุโรปเริ่มพิจารณามาตรการปกป้องอุตสาหกรรมท้องถิ่น เช่น ภาษีตอบโต้สินค้าจีนสำหรับอุตสาหกรรมสำคัญบางประเทศ หาก อี ยู เดินเกมเข้มข้น สินค้าจีนอาจติดด่านมากขึ้น รายได้จากการส่งออกจะกระทบเต็มๆ ถ้าประตูยุโรปเริ่มปิด จีนต้องหาประตูใหม่อีก แล้วถ้าวันหนึ่ง ประตูทุกบานเริ่มแคบล่ะ สัญญาณเตือนจากนักวิเคราะห์ นักเศรษฐศาสตร์บางรายเตือนว่า ความสำเร็จด้านดุลการค้าตอนนี้อาจเป็นพรแฝงคำสาป เพราะดุลการค้าสูงมาก เท่ากับพึ่งพาตลาดต่างประเทศหนักมาก ความเสี่ยงด้าน protectionism หรือมาตรการกีดกันการค้ากำลังเพิ่มขึ้น ถ้าโดนล้อมกรอบพร้อมกันหลายทวีป กล้องกระทบหนัก แข็งนอกอ่อนใน เป็นแชมป์ในตลาดโลก แต่เป็นหนี้ในบ้านตัวเองก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ สรุปจีนยังไม่รอดสนิท ภายนอกจีนเกินดุลการค้าทะลุล้านล้านดอลลาร์ ภายในจีนการใช้จ่ายยังไม่ฟื้น ภายนอกจีนส่งออกพุ่ง ตลาดโลกต้องการ ภายในจีนอสังหาเปราะบาง ภายนอกจีนแต้มต่อ ด้านราคาและเทคโนโลยี ภายในจีนคนเริ่มไม่มั่นใจอนาคต ภายนอกจีนขยายตลาดนอกสหรัฐสำเร็จ ภายในจีนถ้าส่งออกสะดุด คือมีรอยร้าวทันที
จีนกำลังเก่งมาก แต่ยังเหนื่อยในบ้านตัวเอง และโลกที่กันตัวเองออกจากจีนมากขึ้นทุกที เป็นแรงกดดันระยะยาว วันนี้จีนยังรุกได้ แต่ถ้าวันหนึ่งโลกไม่อยากซื้อ จีนก็ต้องวิ่งกลับมาพึ่งคนในประเทศ ซึ่งตอนนี้ยังยืนได้ไม่เต็มเท่าไหร่
โอเค เราเห็นแล้วว่าจีนร้อนแรงแค่ไหน คำถามคือ แล้วโลกกำลังเจออะไร และไทยอยู่ตรงไหนของวงเวียนนี้ แอบกระซิบก่อน นี่คือเกมใหญ่ที่ทุกประเทศต้องเลือกบทบาทตัวเอง และถ้าคุณเลือกช้า คุณอาจโดนเลือกแทน หนึ่ง ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก โลกกำลังเข้าสู่สมรภูมิค้าเทคโนโลยี ยุโรปและสหรัฐเริ่มมองจีนเป็นภัยคุกคามเชิงเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม โดยเริ่มใช้นโยบายป้องกันอุตสาหกรรมในบ้าน เพิ่มมาตรการจำกัดสินค้าจีนในตลาดยุโรป เช่น ภาษีตอบโต้ในอุตสาหกรรมสำคัญบางประเภท โลกกำลังแบ่งขั้วเศรษฐกิจ ไม่ใช่การเมือง ไม่ใช่ทหาร แต่เป็นเรื่องเทคโนโลยีและตลาด สหรัฐเองก็ยังคงเดินเกมภาษีเพื่อกดดันจีนต่อเนื่อง และบริษัทสหรัฐที่เคยพึ่งจีน ก็เริ่มปรับห่วงโซ่อุปทานออกจากจีนทีละนิด พูดง่ายๆคือ ใครพึ่งจีนมากเกินไป เสี่ยงโดนลูกหลง เงินทุนโลกเริ่มเลี้ยวทิศ ใครน่าลงทุน ใครโดนเท ยุคนี้เงินทุนโลกเริ่มถามว่า จีนยังเป็นที่ปลอดภัยในการลงทุนไหม หรือควรย้ายไปตลาดอื่นที่ neutral กว่า เช่นอาเซียน ถ้าสหรัฐจีนทะเลาะกันมากขึ้น อาเซียนอาจกลายเป็นสนามกลางที่น่าจับตาที่สุดในโลก และท่ามกลางอาเซียน ไทยก็คือหนึ่งในผู้เล่นหลักแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไทยโดนทั้งบวกและลบ ต้องวางเกมให้ทัน ด้านดี ต้นทุนสินค้านำเข้าจากจีนถูกลง ช่วยลดต้นทุนผลิตและค่าครองชีพในไทย จีนต้องหาฐานการผลิตสำรอง ไทยมีโอกาสได้การลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆ ไทยเป็นทางผ่านโลจิสติกส์สำคัญในภูมิภาค ด้านเสี่ยง สินค้าจีนราคาต่ำบุกไทยทั่ว sector เช่น อี วี เครื่องใช้ไฟฟ้า พลังงานสะอาด แบตเตอรี่ charging infra มาทั้งแพ็ค ดีไหม ก็ดีนะ เพราะคนไทยได้ซื้อ อี วี ราคาดี แต่อุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ห้าสิบ ปีจะไปต่อยังไง โรงงานรถเครื่องยนต์สันดาปจะเอายังไง นี่คือคำถามหนักมากของอนาคตรถไทยครับ Tourism and Soft Power จีนคือเพื่อนใหญ่ที่ต้องประคอง เศรษฐกิจจีนชะลอ จีนเที่ยวต่างประเทศน้อยลง ไทยเจอผลกระทบก่อนใครทันที ทั้งโรงแรม ร้านอาหาร ห้าง ตลาดท่องเที่ยว ถ้าจีนจาม ไทยก็เป็นไข้ ถ้าจีนเป็นไข้ ไทยอาจถึงเข้า ไอ ซี ยู สุดท้าย ไทยต้องเลือกบท แต่ต้องเลือกแบบฉลาดที่สุด ไทยมีสองทางเลือกใหญ่ Scenario ไทยได้อะไร ไทยเสี่ยงอะไร เลือกจีน เงินทุน plus เทคโนโลยี plus ตลาดตรงหน้า เสี่ยงโดนสหรัฐยุโรปกีดกัน สมดุลทุกฝ่าย โอกาสจากทุกตลาดไม่โดนลากเข้าศึก ต้องเก่งการทูตและวางยุทธศาสตร์ ถ้าเราทำผิดท่า ไทยอาจติดกับดัก เป็นลูกไล่ในสงครามที่เราไม่ได้เริ่ม สรุป โลกเปลี่ยนไทยต้องเปลี่ยนด้วย เกมเศรษฐกิจโลกเปลี่ยนไปเป็นศึกจีน versus โลกตะวันตก ไทยได้โอกาส แต่ต้องระวังการยึดติดจีนมากเกินไป ไทยต้องรีบวางยุทธศาสตร์ว่าเราจะเป็นใครในเกมนี้ เพราะถ้าเราไม่กำหนดอนาคตเอง อนาคตมันจะกำหนดเราแทนครับ
ตลอดทั้ง episode นี้ เราคุยกันถึงศึกที่ไม่มีระเบิด แต่มันลุกเป็นไฟเงียบๆทั่วโลกแล้วครับ นี่คือ สงครามแย่งความเป็นหนึ่งของเศรษฐกิจโลก และคู่ชกคือ จีนกับโลกตะวันตก ตอนนี้ยุโรปสหรัฐตึงเครียดกับจีนเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งเรื่องภาษี มาตรการปกป้องอุตสาหกรรม และการแข่งขันเทคโนโลยี โดยเฉพาะอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ เช่น อี วี พลังงานสะอาด และ supply chain สำคัญ ยุโรปพร้อมใช้มาตรการปกป้องอุตสาหกรรมมากขึ้น ส่วนสหรัฐก็ยังไม่หยุดกดดันจีนด้วยภาษีและข้อจำกัดต่อเทคโนโลยีจีน นี่มันไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือการแย่งชิงอำนาจโลกแบบเต็มรูปแบบ แล้วใครจะเป็นผู้ชนะ จีนวันนี้เป็นโรงงานของโลก เทคโนโลยีกำลังมาแรง ดุลการค้าทะลุล้านล้านครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เกิดขึ้นท่ามกลางแรงกดดันทางการค้าและภาษีจากสหรัฐ แต่จีนยังต้องเผชิญปัญหาในประเทศ ทั้งอสังหา และกำลังซื้อในประเทศที่ยังฟื้นไม่สุด ฝั่งสหรัฐและยุโรป ยังมีพลังตลาดภายในใหญ่กว่า เทคโนโลยีแกนหลักยังอยู่ในมือ แต่ความสามารถแข่งขันในสินค้าบางอุตสาหกรรมเริ่มเสียเปรียบจีนอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นผู้ชนะจะไม่ใช่ประเทศที่เก่งอย่างเดียว แต่ต้องเก่งรอบด้าน ทั้งตลาดภายในบวกนวัตกรรม บวกพันธมิตร บวก supply chain ข้อเท็จจริงหนึ่งเดียวตอนนี้คือ โลกกลับเข้าสู่ยุคแบ่งขั้ว และจีนไม่ได้แค่ตามสหรัฐอีกแล้ว แต่กำลังแย่งที่หนึ่งอย่างเต็มตัว
และนี่คือทั้งหมดของวันนี้ใน TANIN Podcast ครับ สงครามเศรษฐกิจครั้งใหม่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าเรา แบบที่เราแทบไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ จีนรุกหนัก สหรัฐยุโรปก็เริ่มเอาคืน ใครจะรอด ใครจะร่วง และไทยเราจะยืนตรงไหนในเกมนี้ ผมอยากชวนให้ทุกคนลองคิดเหมือนเราเป็นคนวางหมากของประเทศดูครับ ถ้าเป็นคุณจะเลือกเข้าข้างใคร หรือจะเล่นเกม balance ให้เนียนที่สุด มาคุยกันได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่าง ผมอ่านทุกคอมเมนต์จริง ๆ นะครับ และหลายคอมเมนต์ก็ถูกหยิบขึ้นมาคุยในตอนต่อไปด้วย ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเล็กๆ ของเราได้เดินหน้าต่อ กดแชร์ให้เพื่อนๆ หรือครอบครัว เพราะนี่คือเรื่องของอนาคตพวกเราทุกคน แล้วที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง TANIN Podcast และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ที่เราจะเล่าเรื่องยากให้เข้าใจง่าย แบบสนุกๆ เหมือนนั่งคุยกันในร้านกาแฟ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบ ผมธนิน ขออนุญาตลาละครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ